สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ มาพบกับ DIY Baysri นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาชมการทำบายศรีพรมและการประกอบบายศรีนะครับ งานนี้จะเป็นงานของคุณอ้นนะครับ นำไปไหว้ปราสาทเมืองต่ำในวันที่ 17 มีนาคม 68 นะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำถักเปียก่อนนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเปียยอดนะครับ ช่อนี้จะสำหรับช่อบายศรีแม่ 16 นะครับ เปียยอดเนี่ยก็ประมาณ 13 ชั้นนะครับ ใส่ลวดตรงกลางด้วย ก่อนจะเข้าช่อบายศรีก็นำเศษใบตองมาต่อหางให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปของเรา นำนิ้วมาวางแล้วก็แม็กด้านหลัง แล้วก็ผ้านุ่มก็ดึงมานะครับ ดึงให้ตึงนะครับ ผมขออนุญาตรีคลิปให้ไวนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปการทำบายศรีช่อแม่ 16 ก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับ จะเห็นว่าการทำช่อบายศรีแม่ 16 ก็คือไม่ยากนะครับนำนิ้วมาวางแล้วก็แม็กเรื่อยๆด้านหลังผ้านุ่มก็ แม็กไว้ก่อนแล้วค่อยดึงเข้า ตัวเท่าช่อนะครับ ให้เป็นทรงนะครับ ตอนนี้ก็จะนับเรื่อยๆนะครับ กันพลาดว่าเราจะได้ไม่ทำเกินนะครับ พอทำเสร็จแผ่นหนึ่งมาโปะด้านหลังนะครับ แล้วก็แม็กตัดส่วนเกินออกให้หมดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ช่างที่ก็กำลังห่อโฟมนะครับ เพื่อที่จะเป็นฐานสำหรับ ประกอบพานบายศรีพรมนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ โฟมหนาอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ ห่อเป็นการห่อพีชนะครับ หรือพับครึ่งนะครับ แล้วนำมาห่อ ตอนนี้ก็พานที่เตรียมไว้ ทั้งหมดเราก็มายัดโฟมนะครับ ตรงปากพานเราก็แปะใบตองสัก 2 แผ่นหรือ 3 แผ่นก็ได้นะครับ เพื่อที่ เตรียมพานสำหรับการประกอบงานนะครับ เอาใบตองให้มันใหญ่กว่าพานนิดนึง จากนั้นติดตะปูแล้วก็ ใช้กรรไกรเล็มนะครับใบตองส่วนที่เกิน ก็จะได้ ใบตองปิดปากพานพอดีนะครับ เราต้องทำแบบนี้ใส่ทุกพานนะครับ ถึงจะประกอบจะเห็นเนื้อโฟมเหลือน้อยก็ต้องประกอบให้ได้ทุกพานนะครับ ตอนนี้นะครับช่างทีก็กำลังทำกรวยม้วนสำหรับ ไว้ประกอบบายศรีนะครับ ก็จะเลือกใบตองแผ่นที่ มีความยาว หน่อยนะครับ ไม่ใช่ใบตองที่แตก เพราะว่าจะนำมาพับได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนการม้วนก็คือเริ่มม้วนจากปลายด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงโคนก็ให้กว้างออกแบบนี้จับแบบนี้ แล้วก็ประคองขึ้นมานะครับ จากนั้นก็หมุนให้ได้ทรง นี่เอามือสอดเข้าไปนะครับ พอมือสอดเสร็จแล้วก็จับให้ดูทรงแล้วก็แม็กไว้นะครับ ถ้าด้านบนมีใบตองแตกเนี่ยก็กางลูกแม็กออกแล้วก็ยิงเข้าไปเลยทำให้กรวยของเราแนบเข้าหากันแล้วก็เป็นทรง ส่วนที่เกินเราก็ตัดออกนะครับ ให้ฐาน ด้านฐานมีความเสมอกันนะครับ วางกรวยแล้วก็จะได้กรวยที่ตรงพอดีเสมอ แบบนี้นะครับ กรวยที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ไปยัดโฟมให้เรียบร้อยนะครับ ตอนเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายให้ดู แล้วก็เอา โครงที่ห่อ พานนี้จะใช้สำหรับพานบายศรีพรหมนะครับ ขนาดพานสีทองด้านล่างเป็นขนาดพาน 22 เซนนะครับ หรืออาจจะใช้ใหญ่กว่านี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ กรวยเมื่อกี้ที่เห็นน่ะที่สามารถปักได้เพราะว่าเรายัดโฟมไปในกรวยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอันเล็กอันสั้นนะครับ ปักลงไปถ้าใช้ไม้ใหญ่มากมันจะแตกนะครับ พานที่เห็น2พานนี้นะครับพานฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพานสำหรับ ประกอบหมากพลูนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ดูจะอธิบายสั้นนะข้างล่างก็จะเป็นกลีบผกาซ้อน3ชั้นนะครับ แล้วก็ แถวบนจะเป็นกลีบเล็บคุดเรียงต่อกันนะครับ ให้ได้เป็นลักษณะวงกลม ส่วนพานนี้นะครับสำหรับประกอบธูปเทียนแพนะครับ ด้านบนสุดก็ติดกลีบเล็บคุด2ชั้นนะครับ ใช้พานขนาด 20 เซนนะครับ โฟมด้านล่างก็เป็นขนาด 9 นิ้ว แล้วก็ 7 นิ้วด้านบนนะครับ ชั้นที่ 2 ที่ติดเล็บคุด ตอนนี้เราก็มาประกอบบายศรีปากชามนะครับ ใน1พานผมจะใช้ช่อบายศรีแม่เก้า จำนวน 3 ช่อนะครับ นี่ก็ปักลงไป ยึด ช่อแรกให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นก็หมุนมา กะ อีก2ช่อนะครับ ให้ได้ระยะ ห่างเท่าๆกัน พอกะระยะให้ได้เท่ากันนะครับ ก็ใช้ไม้เสียบนะครับ ปักเหมือนเดิม ถ้าใครถนัดไม้ที่แบบใหญ่หน่อยก็ระวังนะครับ มัน จะทำให้ เราเสียบไม้ลงไปแล้วไม้มันจะโผล่นะครับ ก็ใช้อันสั้น ในการประกอบมันก็จะได้ง่ายนะครับ อันนี้ครบ3ช่อแล้ว จากนั้นก็เป็นช่อบายศรีแม่5นะครับ แซมลงไประหว่างแม่9นะครับ ก็คือแม่9จะเป็น แม่หลักนะครับ แล้วก็จะมีตัวลูกนะครับ แซมระหว่างช่อบายศรีแม่9ก็คือแม่5จะใช้เป็นช่อแม่7ก็ได้นะครับ จำนวนลูกก็ต้องน้อย นี่ประกอบไปแล้ว2คู่นะครับ ได้แบบนี้ ต่อไปก็เป็นพานบายศรีพรหมนะครับ ผมก็จะเร่งภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในการประกอบตอน จริงๆนานพอสมควรนะครับ ว่าเป็นพานที่ใหญ่ แล้วก็ต้องใช้แรงในการประกอบนะครับ ช่อบายศรีเริ่มแรกก็คือเริ่มใช้เป็นช่อบายศรีแม่เก้านะครับ รอง จากนั้นก็ใช้ช่อบายศรีแม่ 16 นะครับ มาวางด้านบนให้ตรงกัน จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ปักลงไป จะเห็นพานด้านซ้ายที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราประกอบช่อหลักก่อน พอประกอบครบทั้ง 4 มุมนะครับ ก็จะใช้ช่อแม่เก้าเหมือนเดิมเหมือนตัวรองนะครับนำมา แซม ระหว่างมุมที่เราประกอบไปเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ที่ 4 มุมนะครับ ก็จะเต็มพอดีขนาดโครงที่เรากะมาก็พื้นที่ที่ว่างก็ พอดีเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เพื่อนๆจะกะขนาดโฟมก็ให้ดูตามขนาดของงานที่เราจะทำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพานธูปเทียนแพนะครับ ช่างทีก็เอามาร้อยโยงดอกรัก แล้วก็ ใส่ อุบะนะครับ เขาเรียกว่าอุบะแขกก็ได้นะครับ จะเป็น อุบะ3เส้นนะครับนำมามัดเป็นพวงแล้วก็ประกอบเข้ามุมนะครับ นี่ลักษณะพานก็แบบนี้ มาตอนที่ปักดอกไม้นะครับ ก่อนจะปักดอกไม้ก็ไปฉีดน้ำมันมะกอกผสมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความเงา รอบนี้ไม่มีบานไม่โรยใส่แซมกับดอกดาวเรืองนะครับ เพราะว่า ดอกหมดพอดี เราก็ได้ใส่แต่ ดอกดาวเรืองนะครับ แต่ดอกดาวเรืองรอบนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองสวยมากเลยนะครับ ดอกสดดอกใหม่ มาจากสวนด้วย ก็ประกอบไปครบทุกพานนะครับ ขออนุญาตตัดภาพมาที่ตอนเสร็จงานแล้วนะครับพานธูปเทียนแพก็มัดมาลัยเรียบร้อยแล้วพานหมากพลูก็ ประกอบหมากกับพลูใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนที่ประกอบลืมเก็บภาพ ก็มารับชมตอนที่เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ นี่ งานเราก็จะเป็นในลักษณะนี้ ทั้งงานบายศรีพรหมก็มัด มาลัยแล้วจะเป็นมาลัยซีกดอกรักนะครับ ยอดดอกบัว ฝากเพื่อนมารับชมในช่อง DIY Baysri ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับช่างเป้กับช่างทิในการทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ